บัดนี้เป็นครั้งที่ สิบห้า ตรงกับวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองห้าหกแปด ข้าพเจ้า Pisit Piriyaarun095 ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชา แด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลาย โปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์ และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป ชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเลสุ อัตตาคัจฉตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชัสสะสุนันตุสังฆโมคคัง สักเคกาเมจะรูเปคิริสิขะรัตเตจันตลิเขวิมาเน ทีเปรัฏเฐจะคาเมตะลุวนาคหะเน เคหะวัตถุมหิเขเต ภมมาจายันตุเทวา ชะละถะละวิสะเม ยักขะคันธัพพะนาคา ติทันตา สันติเกยัง มุนิวะระวะจะนัง สาธโวเมสุนันตุ ธัมมะสวนกาโล อะยัมภะทันตา ธัมมะสวนกาโล อะยัมภะทันตา ธัมมะสวนกาโล อะยัมภะทันตา นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นัตถิเมสะระณังอัญญัง พุทโธเมสะระณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสตถิเมโหตุสัพพะทา นัตถิเมสะระณังอัญญัง ธัมโมเมสะระณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสตถิเมโหตุสัพพะทา นัตถิเมสะระณังอัญญัง สังโฆเมสะระณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสตถิเมโหตุสัพพะทา มหากาลุณิโกนาโถอัฏฐายะสัพพปานินัง ปูเรตวาปารมีสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจวัชเชนะมาโหนตุสัพพุปัทถวา มหากาลุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานินัง ปูเรตวาปารมีสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจวัชเชนะมาโหนตุสัพพุปัทถวา มหากาลุณิโกนาโถสุขายะสัพพปานินัง ปูเรตวาปารมีสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจวัชเชนะมาโหนตุสัพพุปัทถวา เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสเกสุวิหรติกัปปิลวัฏสมิงมหาวเน มหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตา เยภุยเยนะสันนิปาติตาโหนติภควันตังทัสสนายะ ภิกขุสังฆัญจะ อะถะโขจะตุนนังสุทธาวาสักกายิกานังเทวานังเอตทะโหสิ อะยังโคภควาสักเกสุวิหรติกัปปิลวัฏสมิงมหาวเน มหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจะโลกธาตุหิเทวตา เยภุยเยนะสันนิปาติตาโหนติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังฆัญจะ ยันนูนะมะยัมปิเยนะภควา เตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวา ภควโตสันติเกปัญเจกคาถาภาเสยามาติ อะถะโขตาเทวตาเสยถาปินามะภะละวา ปุริโสสมิชิตังวาพาหังปัสสาเรยะปัสสาริตังวาพาหังสมิเชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโต ปุระโตปาตุระหังสุอะถะโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวา เอกมันตังอัฏฐังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโต สันติเกอิมังขนังอภาสิ มหาสมโย ปะวนัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตัมหะอิมังธัมมสมยัง ทักขิตาเยวะอัปปลาชิตสังคันติอาทโกอปปลาเทวตาภควโต สันติเกอิมังขนังอภาสิตัตระภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตตโนอุชุคุมะกังสุ สารทีวะเนตานิทเหตวาอินทิริยานิลักขันติปันทิตาติ อะถะโข อปราเทวตา ภควโต สันติเกอิมังคลังอภาสิ เชตวาคีลังเชตวาปริคังอินทคีลังโอหัจจมเมชาเตจรันติสุทธาวิมาลาจักขุมาตาสุทันตาสุสูนาคาติอาถโขอปราเทวตาภควโต สันติเกอิมังคลังอภาสิเยเกจิพุทธังสานังคตาเสนเตคมิสันติ อปายะภูมิงปาหายะมานุสังเทหังเทวกายังปะริปูเรสันติติ อะถโขภควาภิกขุอามันเตสิเยภุเยนะภิกขเว ทัสสสุโลกธาตุสุเทวตา สันนิปาติตาโหนติตถาคตังทัสสนายะภิกขุสังฆัญจะ เยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานังเอตปะละมาเยวะเทวตาสันนิปาติตาอเหสุง เสยถาปิไมหังเอตละหิเยปิเตภิกขเว ภวิสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานังเอตปะละมาเยวะเทวตาสันนิปาติตาภวิสันติ เสยถาปิไมหังเอตละหิอจิกิสามิภิกขเว เทวกายานังนามานิกิตยสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถาสาธุกัง มนสิกโรธาภาสิสามิติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโต ปัญจโสสุงภควาเอตทะโวจา สิโลกะมนุกัสสามิ ยัตถะภุมมาตทัสสิตาเยสิตาคิริคัมภะลังปหิตตาสมาหิตาปูถุสีหาวะ สันลีนาโลมหังสาภิสัมพุโนโอทาตมนัสสาสุทาวิปัสสนะมนาวิลา พินโยปัญจสเตยตวาวะเนกปิลวัฏเวตโตอมันติสถาสาวเกสาสเนละเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอาตัปปะมะกะลุงสุตวาพุทธสาสนัง เตสัมปาตุละหุยานังอะมนุสานัทัสสนัง อเปเกสตมัทธขุงสหัสสังอัฏฐสัตตลิง สตังเอเกสหัสสานังอะมนุสานะมัทธสุง อเปเกนันตมัทธขุงทิสาสัพพาพุทธาอาหุง ตัญจะสัพพังอภิญญายะวะพิตวานะจักขุมา ตาโตอมันตยิสถาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เยโวหังกิตยิสามิคิลาหิอนุบุพโส สัตตสหัสสาวะยักขาภุมมากาปิละวัฏวา อิทธิมันโตชุติมันโตวนวันโตยัสสสิโนโมทมานา อภิกามุงภิกขูนังสมินติงวะนัง ชสหัสสาเหมวตายักขานานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวนวันโตยัสสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สะมินติง วะนัง สาตาคิลาติสหัสสา ยักขา นะนะตะวะนิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วนะวันโต ยัสสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สะมินติง วะนัง อิจเจเตโสรัสสหัสสา ยักขา นะนะตะวะนิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยัสสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สะมินติง วะนัง เวสามิตาปัญจสตา ยักขา นะนะตะวะนิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วนะวันโต ยัสสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สะมินติง วะนัง กุมพิโร ราชคหิโก เวปุรัสสะนิเวสนัง ภิญโญนัง สตสหัสสัง ยักขานัง ปะยิรูปาสติ กุมพิโร ราชคหิโก โสปาคะ สะมินติง วะนัง ปุริมัจจทิสังราชา ทัตตรัตโธ ปัสสาสติ คันธพานัง อธิปติมหาราชา ยะสัสสิโส ปุตตาปิยสสะพะหะโว อินทนามามหพลา อิทิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สะมินติง วะนัง ทักขินันจะทิสังราชา วิรุโหตปัสสาสติ กุมพันธานัง อธิปติมหาราชา ยะสัสสิโส ปุตตาปิยสสะพะหะโว อินทนามามหพลา อิทิมันโต ชุติมันโต วนะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สะมินติง วะนัง ปัจฉิมันจะทิสังราชา วิรูปักโขปัสสาสติ นาคานัง อธิปติมหาราชา ยะสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะพะหะโว อินทนามามหพลา อิทิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สะมินติง วะนัง อุตรัญจะทิสังราชา กุเวโรตปัสสาสติ ยักขานัง อธิปติมหาราชา ยะสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะพะหะโว อินทนามามหพลา อิทธิมันโต ชุติมันโต วนะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สะมินติง วะนัง ปุริมาทิสัง ทัตตรัตโถ ทักขิเนนะวิรุหโก ปัจฉิเมนะวิรูปักโข กุเวโรอุตรังทิสัง จัตตาโลเตมหาราชา สมันตาจตุโรทิสา ทัทธละมานาอัฏฐังสุวเนกาปิลวัฏเว เตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัญจนิกาสทา มายากุเวทูเวเททูวิภูจะวิภูโตสหะ จันทโนกามะเสโทจะกินุมัทธุนิมัทธุจะปะนาโท โอปะมัญโยจะเทวสุโตจะมาตาลิจิตตเสโนจะคันทโพนโรราชา ชะโนสะโพ อาคูปัญจสิกโขเจวะติมพะลูสุยวัชสาเอเตจันเยจะราชาโน คันธพาสหราชุภิโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมินติงวะนัง อัฏฐาคูนาภาสานาคาเวสาลาสหตัชชกากัมพลสัตตลาอาคูปายาคาสหยาติภิ ยามุนาทตรัฏฐาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวัณโนมหานาโคโสปาคาสมินติงวะนังเยนาคาราเชนะ สหัสสาหรันติทิพาทิชาปักขิวิสุทธจักขู เวหายสาเตมัจวัตนะมัชฌาปัตตาจิตราสุปันนา อิติเตสะนามังอภยันตทานาคราชานะมาสิ สุปันนะโตเขมมะกาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปวหยันตา นาคาสุปันนาสารณมะกังสุพุทธัง ชิตาวชิระหัตเถนะสมุทังอสุราสิตา ภาตโลวาสวเสเตอิทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมา อสุราธนเวคสาเวปาจิตติสุจิตติจัปปหาราโทนะมุจีสหะ สาตัญจะภลิปุตตานังสัพเพเวโรจะนามกา สันนยหิตวาภะลิงเสนังลหุพัทธอุปคะมุงยมโยธานิพัทันเต ภิกขูนังสมินติงวะนัง อาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวายโยตถาคะมุง วรุณาวารุณาเทวาโสโมจยสัสสาสหเมตตากรุณากายิกาอา คูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสสทากายาสัพเพนะตะวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมินติงวะนัง เวทูจะเทวาสหารีจะอาสมาจะทุเวยะมาจันทสุปนิสาเทวา จันทมาคูปุรขิตา สุริยสุปนิสาเทวา สุริยมาคูปุรขิตา นักขัตตานิปุรขิตวา อาคูมันทวาลาหกาวสุนังวาสโวเสโท สักโกปาคาปุรินทัตโททัสเสเตทัสสทากายา สัพเพนะตะวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยัสสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมินติงวะนัง อัฏฐาคูสหภูเทวาชลมักสิสิกขาลิวะ อริฏฐกาจะโลชาจะอุมาบุพนิพาสิโน วรุณาวรุณาเทวา วรุณา สหธรรมมาจะอจุตาจะอเนชกา สุเรยรุจิราอาคูอาคูวสวเนสิโน ทัสเสเตทัสสทากายาสัพเพนะตะวนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังส มินติงวะนัง สัมมนามหาสัมมนามานุสามานุสุตตมา คินทาปทูสิกา อาคูอาคูมโนปทูสิกา อัฏฐาคูหะระโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโน ปาลักขามหาปาลักขาอาคูเทวายสัสสิโน ทัสเสเตทัสสทากายาสพเพนะตะวนิโนอิทิมันโตชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สะมินติง วะนัง สุกา กะรุมหา อะรุณา อาคู เวขะนาสา สหะ โอทาตะไคยหา ปาโมกขา อาคู เทวาวิจักขณา สทามัตตา หะรักขชา มิสกา เจสัสสิโน ทะนะยัง อาคาปะชุนโน โยทิสะอภิวัสสติ ทัสเสเต ทัสสะทากายา สัพเพนะตะวะนิโน อิทิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สะมินติง วะนัง เขมิยา ดุสิตา ยามา กัฏฐกา เจยสัสสิโน สัมพิตกา รามเสธา โชตินามาจะอาสวา นิมมานรติโน อาคูอัฏฐาคูปะละนิมมิตา ทัสเสเต ทัสสะทากายา สัพเพนะตะวะนิโน อิทิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สะมินติง วะนัง สันเถเต เทวะนิกายา สัพเพนะตะวะนิโน นามันวะเยนะ อาคัญชุง เยจันเย สะทิสาสหปวุฏฐชาติมัคคิลัง อุตตินะมนาสวัง ทักเขมุขตะลัง นาคังจันทังวะอาสิตาติตัง สุภัมมาปะระมัตโตจะปุตตะอิทิมัตโตสหสานังกุมารโรติโสจาโสภาคาสมินติงวะนัง สหสัพพัมมะโลกานังมหาพัมมาพิติทัติอุปปันโนชุติมันโต พิสมะกายโยยสัสสิโสส ทัสเสถะอิสราอาคูปัจเจกะวสวัตติโนเตสัญจะมัชโตอาคาหริโตปริวาริโตเตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพัมมะเก มาละเสนาอภิกามิปัสสากันหัสสะ มันทิยังเอถาคันหัตถพันธะลาเคนะพันธมัตถุโวสมันตา ปริวาเรถะมาโวมุจิถาโกจินังอิติตถะมหาเสโนกันหาเสนังอเปสยิปะนินาตระมหันจะสลังกัตวานะเพละวัง ยะถาปวุสโกเมโคทะนยันโตสวิชุโกตถาโสปัญจุทาวติ สังกุโทอัสยังวเสตัญจะสพังอภิญญายะ วาวคิตวานะจักขุมาตโตอมันตยิสถาสาวเกสสเนระเต มาละเสนาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอตัปปะมะกะลุงสุตวาพุทธัสสะสาสนัง วีตาลาเคหิปกามุงเนสังโลมัมปิอิชะยุง สัพเพวิชิตสังคามาพยาติตายสัสสิโน โมทันติสหภูเตหิ สาวกาเตชะเนสุตาติ